โอ้โห หน้าผมมันอัปลักษณ์ขนาดนั้นเลยเหรอวะ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Muck นะครับผมเผื่อใครที่ไม่รู้จักเกม Muck นะครับผมก็จะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับว่ามันก็คือเกม Minecraft ดีๆนี่แหละ วันนี้ผมจะมาลองเล่นเกม Muck เนี่ยในโหมดที่ยากโคตรๆนะครับผมนั่นก็คือโหมด Gamer นั่นเอง เราจะมาทดสอบดูซิว่าเรามีความเป็นเกมเมอร์หรือเปล่านะครับ อันดับแรกหยิบหิน อันดับ 2 เปิด Inventory อันนี้มีหีบ อ๋อโอเค หีบมันก็จะให้พลังวิเศษให้กับเรานะครับทุบต้นไม้ได้ โอ้เยี่ยม อะไรอะวัว หิน หิน ข้าว มึงเห็นซุปเปอร์มาริโอปะเนี่ย
Oh boy! Finally!
ดอกไม้เก็บมาก่อน ตอนนี้คือ4 โมงแล้วเหรอเนี่ย เวลาโคตรไวเกมนี้ อันนี้เป็นบ้านเหรอ แผนที่ map boat map อ๋อ แผนที่เรือ ผมจำได้คราวก่อนไอ้เกมนี้ ผมเคยเล่นเมื่อปีก่อน เขาบอกว่าให้เปิด Inventory แล้วก็ craft โต๊ะทำงานนี่เอง อะไรอะ Jetpack ไปหาพระจันทร์ อันนี้คืออะไรเอ่ย Wooden Cart รถเข็นไม้เหรอ โอ้ มีแค่หินกับเชือกเอง เหมือนจำได้ว่าเกมนี้ถ้าใช้จอบมันจะแรงสุดนะครับ ทุบหินได้เกมนี้ ได้ล็อกมา Horseshoe โอกาสที่จะตีแบบ critical อุ้ยตอนกลางคืนแล้ว ทุบเหล็ก ทุบเหล็ก โอ้โห กอบลิน มาซี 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 นี่ได้ทั้งมาแล้วก็เหรียญ กอบลินอีกแล้ว อุ้ย เจ็บ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอดอาหาร รอดอาหาร ผมวิ่งไม่ได้แล้ว มาดิ อุ้ย มาดิ โอ้โห เกิดกันเยอะจังวะ อู้ตายห่า เอาไหม ได้เวลาจริงจัง gaming totem เหรอ คราวก่อนผมจำได้ว่าถ้าเราเลือกที่จะ start battle แล้ว ไอ้พวก monster มันจะผุดขึ้นมา วิมาสิ สู้ดิหินนี่แหละ โอ้อุ้ย แกตาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปยุ่งกับโทเทม ความผิดพลาดครั้งก่อนคือผมไม่ค่อยตุนอาหารเท่าไหร่ และความผิดพลาดครั้งที่สองก็คือ กูต้องไปยุ่งกับโทเทมทำไม มีแอปเปิลด้วย เราจะเก็บแอปเปิลไว้นะครับ ผมว่าผมควรจะ craft พวกจอบไม่ก็พวกขวานอะไรพวกเนี้ยตั้งแต่เริ่มเลย แล้วก็ผมเห็นบ้านคนตรงนั้นด้วย โอ้ มีบ้านคนสองหลังติดกันเลย มีเหรียญ ขวานฟรี ขนมปัง แล้วก็แผนที่เรือ กด M อ๋อ ลืมไปกด M เปิดแผนที่ได้ ขวานอีกแล้วเหรอ ขนมปังไม้ แอปเปิล วัวนี่น่าอร่อยจัง
A few minutes later.
อย่าถามผมนะว่าเนื้อพวกนี้มันอยู่ในช่อง Inventory ผมได้ไง มันเป็นพรอันประเสริฐของเทพเจ้าครับ เอาดี เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้ โอ้รองเท้า เพิ่มความเร็วให้กับเรา เอาแล้ว jetpack อีกแล้วเหรอ อุ้ยไดโนเสาร์ มาซี่ ทอง This is a ทอง มาซี่ เก็บข้าวสาลีไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ อันนั้นอะไรอะอะไรนูนๆออกมาถ้ำเหรอ แล้วก็มีรถเข็นไม้ตรงนั้นด้วย โอ้หีบฟรี2หีบเลย ได้อะไรเอ่ย บล็อกโคลี่เพิ่มเลือดอัตโนมัติให้ อู้มีกี่หีบเนี่ยที่เป็นของฟรี อันนี้คือ blue pill เสริมเกราะให้เหรอ เพิ่มความเร็วอีกแล้ว แล้วก็โอ้โรบินฮูด โอ้โอ้โอ้ มาซี่ ผมว่าผมร่ำรวยแล้วล่ะ กินอาหารก่อนหิว ในโทเทมนี้มันน่า start battle จริงๆ เอาเป็นว่าไว้คราวหน้าแล้วกัน โอ้มีแร่ material เหล็ก บ้านคนอีกแล้วเหรอ ปึ๊บ มี ไม้เบิร์ด มีกำแพง มีขวาน มีอะไรเนี่ย พื้นไม้เหรอ ผมจะกลายเป็นวิศวกรไปแล้วเหรอ ผมว่าผมลองไปตามทางดูดีกว่า หีบฟรีมีต้องเปิดครับ วิ่งไว โรบินฮูดอีกแล้ว เหรียญ40โอ้โห ต้องซ่อมแซมเรือครับ โอ้ไม้ไม่พอ มาซี่ โอ้ เจ็บ อู้ 4-1 easy 4-1 easy มีหมาด้วยเหรอเนี่ย อู้ยอู้ยอู้เจ็บ เป็ดไม่พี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 ่คนไทยพูดกันได้พี่ รอบสุดท้าย Gamer ถ้าไม่ได้คือเราไม่ใช่ Gamer ใช่ไหม ได้เวลาใส่ความเป็นจิตวิญญาณของ Dream อันดับแรกขโมยของในบ้าน อันดับสองทุบวัวเพราะมันน่า แล้วก็ขโมย ย่างเนื้อต่อไป เปิดหีบ orange juice น้ำส้ม ย่างเนื้อเสร็จแล้วเหรอ ก็ขโมยที่ย่างเนื้อมันมาต่อไง เอาขโมยไม่ได้ หีบฟรีสองหีบ ดัมเบล blue pill อะไรอะ่ะ ผมเห็นแวบๆนะ หมู่บ้านเหรอ มีการก่อกองไฟกันเกิดขึ้น มีถ้ำด้วย สำรวจอันไหนก่อนดี อุ๊ย บ้านคนอีกแล้ว แล้วก็ รูปปั้นพระบิดา ขอทานหน่อยนะครับ มีอะไรไหมเอ่ย โอ้ก็แค่เนื้อ หีบฟรีมีต้องเก็บครับ โอ้ jetpack แอปเปิลแอปเปิล แล้วก็ข้าวสาลี ตอนกลางคืนอีกแล้ว อย่างน้อยก็มีจอบฟรีว่ะ อุ้ยเดี๋ยวไดโนเสาร์มาละเราตบบาร์แล้วเราได้ของเนี่ยเราไดโนเสาร์มายุ่งอะมาสิมาสิอุ้ยเจ็บ กินก่อนกินก่อน มาสิ อ๋อเราทุบล็อกพาย เออจำได้เลยสมัยก่อนผมชอบขโมยของหมู่บ้านมาก เหรียญฟรีเยโด ผมน่าจะแลกของกับชาวบ้านได้มั้ง นี่แหละแลกได้ไหมโอ้แลกอะไรได้บ้าง ดาบเหรอ มีดาบแล้วรู้สึกเหิมเกิม อยากจะเสกไอ้เจ้านี่ว่ะ เสกดีไหมวะ วิ่ง มาดิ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 แน่จริงมาดิ เอาเหรอ อุ้ยอุ้ย